สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มโรงงานพาหม่วน ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับการตั้งถังแก๊ส และเตาแก๊สให้ถูกวิธีนะครับ แก๊ส LPG นะครับ ในการประกอบอาหาร ส่วนมากเราก็จะตั้ง ถังแก๊สนี่นะครับ กับหัวแก๊สนะครับ เข้าหากันอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะครับ อย่าหาทำนะครับ เพราะถ้าเกิดการ หลุดหรือรั่ว ของสายแก๊สนะครับ แก๊สก็จะพุ่งเข้าหาหัวแก๊สนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อเรามากนะครับ วิธีที่ถูกนะครับ นั่นก็คือ เราต้องหัน วาล์วแก๊ส ออกจากหัวแก๊สนะครับ เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าแก๊สรั่วนะครับ หรือสายหลุดนะครับ เขาก็จะไม่พุ่งเข้าหาหัวแก๊สนะครับ ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกนะครับ ครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ